สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ติวสอบรับราชการ and English by kalyarat tutor นะคะสำหรับคลิปในวันนี้เป็นเรื่องของจิตวิทยาการศึกษา วันนี้เราไปดูความหมายของคำว่าจิตวิทยากันก่อนนะคะ จิตวิทยาหมายถึงวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรม และกระบวนการของจิตของมนุษย์ โดยอาศัยระเบียบวิธีการเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อใช้ในการอธิบาย ทำนายและควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ จุดประสงค์ในการศึกษาจิตวิทยาของนักจิตวิทยา มี สาม ประการคือ หนึ่ง เพื่อเข้าใจหรืออธิบาย พฤติกรรมของบุคคลและสังคม ว่าทำไมพฤติกรรมและกระบวนการทางจิต จึงเกิดขึ้นได้และมีสาเหตุมาจากสิ่งใด สอง เพื่อทำนายพฤติกรรมของบุคคลและสังคม โดยสามารถคาดการณ์ได้ว่า จะมีพฤติกรรมลักษณะใดเกิดขึ้นในอนาคต จะช่วยให้สามารถวางแผนป้องกัน แก้ไขหรือส่งเสริมพัฒนา พฤติกรรมได้อย่างเหมาะสม สาม เพื่อควบคุมพฤติกรรมของบุคคลและสังคม ซึ่งจะช่วยให้สามารถปรับพฤติกรรมให้มีลักษณะที่เหมาะสม ตามที่บุคคลและสังคมต้องการมากยิ่งขึ้น ในส่วนของจิตวิทยาการศึกษานั้นหมายถึง ศาสตร์ที่นำแนวคิด ทฤษฎีทางจิตวิทยามาเป็นพื้นฐานในการศึกษาหาความรู้ เกี่ยวกับกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ในสภาพการเรียนการสอน เพื่อช่วยให้ผู้สอนสามารถนำความรู้ที่ได้นั้นไปพัฒนาปรับปรุงกระบวนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของจิตวิทยาการศึกษา มีอยู่ด้วยกันสองประการคือ หนึ่ง เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการเรียนรู้ของทั้งคน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และจัดรวบรวมอย่างมีระบบเข้าเป็นทฤษฎีหลักการและข้อมูลต่างๆ เกี่ยวข้อง ลักษณะนี้เป็นศาสตร์ทางด้านพฤติกรรม สอง เป็นการนำความรู้เกี่ยวกับการเรียนและผู้เรียนมาจัดรูปแบบ เพื่อให้ผู้สอนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ได้นำทฤษฎีและหลักการไปใช้ ผู้สอนซึ่งมีหลักทางจิตวิทยาดี ย่อมจะสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่า เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ ให้ผู้เรียนผู้สอนเข้าใจ ความสำคัญของจิตวิทยาการศึกษาต่ออาชีพครู หนึ่ง ช่วยให้ครูรู้จักลักษณะนิสัยของนักเรียนที่ครูต้องสอน โดยทราบหลักพัฒนาการทั้งทางร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และบุคลิกภาพเป็นส่วนรวม สอง ช่วยให้ครูมีความเข้าใจพัฒนาการทางบุคลิกภาพบางประการของนักเรียน เช่น อัตตมโนทัศน์ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และเรียนรู้ถึงบทบาทของครูในการที่จะช่วยให้นักเรียนมีอัตตมโนทัศน์ที่ดีและถูกต้องได้อย่างไร สาม ช่วยให้ครูมีความเข้าใจในความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อจะได้ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้เป็นรายบุคคลได้พัฒนาตามศักยภาพของแต่ละบุคคล สี่ ช่วยให้ครูรู้จักวิธีจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียน ให้เหมาะสมแก่วัยและขั้นพัฒนาการของนักเรียน เพื่อจูงใจให้นักเรียนมีความสนใจและอยากจะเรียนรู้ ห้า ช่วยให้ครูทราบถึงตัวแปรต่างๆที่มีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ของนักเรียน เช่น แรงจูงใจ อัตตมโนทัศน์ และการตั้งความคาดหวังของครูที่มีต่อนักเรียน หก ช่วยครูในการเตรียมการสอนวางแผนการเรียน เพื่อทำให้การสอนมีประสิทธิภาพ สามารถช่วยให้นักเรียนทุกคนเรียนรู้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล แปด ช่วยครูให้ทราบถึงหลักการสอนและวิธีสอนที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งพฤติกรรมของครูที่มีการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ว่ามีอะไรบ้าง เช่น การใช้คำถาม การใช้แรงเสริม และการทำตนเป็นต้นแบบ เก้า ช่วยครูให้ทราบว่า นักเรียนที่มีผลการเรียนดี ไม่ได้เป็นเพราะระดับเชาวน์ปัญญาอย่างเดียว แต่มีองค์ประกอบอื่นๆ เช่น แรงจูงใจ ทัศนคติ หรืออัตตมโนทัศน์ของนักเรียน และความคาดหวังของครูที่มีต่อตัวนักเรียน สิบ ช่วยครูในการปกครองและสร้างบรรยากาศของห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และสร้างบุคลิกภาพของนักเรียน ครูและนักเรียนมีความรัก และไว้วางใจซึ่งกันและกัน นักเรียนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำให้ห้องเรียนเป็นสถานที่ที่ทุกคนมีความสุข นักเรียนรักโรงเรียนและอยากมาโรงเรียน ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ